บักอ้วนกินสแต็กแต่กุ้งมาตลอด
เรื่องของฉัน
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
บอกว่าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้ผัดซีอิ๊วใส่กุ้งตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ผัดเซตเมื่อกี้นี่ แบ่งให้ยายไปแล้ว โอ้ยพี่น้องขออนุญาตคนก่อนเพราะว่าปรุง ใส่พริกใส่
คนคนคน
อันนี้ไป คนก่อนหมูอ่ะ
คนครับมันนะ
หมูอ้วนกินกุ้งเยอะๆนะเพราะว่าหมูอ้วนชอบกินกุ้ง
ไม่เอาไม่ชอบเท่าไหร่หรอกขึ้น
ขอคนกับอ่านคอมเมนต์อีกแล้วใช่ บักอ้วนกินสแต็กแต่กุ้งมาตลอด
เรื่องของฉัน
สั่งอาหารสรรหามาติก่อนจำมาต่อ สนใจครับว่า พี่น้อง
มาจ้าแซ่บๆน้ำแข็ง
อืม
ฉันชอบกินกุ้งฉันก็แตกแต่กุ้งตัว มีกินของฉันมากุ้งก็ได้
สงสัยอยู่ต่างประเทศ ภาษา เกาหลีญี่ปุ่นไหม อยู่ในช่อง YouTube ในใน Facebook ฉันบล็อกไปได้เลยน่าจะเป็นคนเดียวกันแหละที่บ้านเลย
ท่านจะคอมเมนต์ว่าฉันล่ะเปิดเผยตัวตนเลยจ้า
ฉันกินแอนกุ้ง
ฉันก็กินกัน ช่วงนี้ฉันไม่ตัดยางนะบ้างนะ คนไหนด่าฉันฉันจะไปด่ากลับ
ตัวลาเขาดอก
ว่างแล้ว
อร่อยไหม
อืม
อืม
อืมกุ้ง อืมกุ้ง
อร่อย หากินของง่ายๆพี่น้อง อืมอืมอร่อย
อืมกุ้ง ว่าไหม ชอบใจเจ๊
ลูกจุก
นึกว่าชอบใจเห็นฉันสู้ก่อน
เถามาแล้วก็สังขารกระหลวงด้วยพี่น้องบอกกันนะ ฟันก็ปวด
บอกให้อย่าเก
ไม่น่าแก่เลยฉัน ทำไมต้องแก่ด้วย เป็นช่องอื่นเขากินคลิปแบบว่า กินแต่ของแบบว่า เคี้ยวต้องเคี้ยวดีๆใช่ อิจฉาเขา เขากินมาแหละ
มัน มันต้องมีอิจฉาเขาเจ้าของเคี้ยวบ่ได้บ่ต้องมาฝืนอย่างเขา เรากินคลิปเราก็ต้องรักษาสุขภาพของตัวเราด้วย นี่กุ้ง
เอฟ ซี บอกว่า อย่า กินเนื้อดิบบ่อยนะ เป็นโรคว่าแต่
นี่ก็กุ้ง
กุ้งดิบก็ไม่ค่อยได้กินแล้วพี่น้องของดิบไม่ค่อยได้กิน
อืมไปสอง นี่ก็กุ้ง
กินไปสิ
สามหกคุณคุณกุ้งได้เก้าตัวคุณ
ก็ตัวเหรอ
ได้หกตัวคุณ
กินไปตัวลองปะ
บ้าบ้า ให้กินบ้าง
กินไปสามตัวแล้ว
อืมกินบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไปกันเลย กิน กิน
พูดเหรอ
กิน
เออลองกินว่า
อืมเอาเอา
ทำไมอ่ะ อิ่ม
กินกัน
จับพี่น้อง ทอดผักเราปรุงไปแล้ว ที่เราปรุงเพิ่มคือพริกกับ พริกป่น เออแล้วก็ น้ำส้ม
ยายเขากินยายเขาไม่ปรุงเลยอ่ะ
นะ
ป้าสาวกินก็ไม่ปรุง
อร่อยแล้ว เพราะมันอร่อยแล้วไงถึงไม่ต้องปรุงก็อร่อย แต่ที่ปรุงเพิ่มคือพริกป่นกับน้ำส้ม
พอเราทำอะไรก็อร่อยใช่ไหม ไส้กรอกหมูไส้กรอกวุ้นเส้นสามารถสั่งได้เหมือนเดิมนะจ๊ะเรายังขายเหมือนเดิมจ้า หนึ่งกิโลสองร้อยเก้าสิบบาทสั่งหนึ่งกิโลมีค่าส่งสามสิบห้าบาทจ้าสั่งสองกิโลส่งฟรี สั่งสี่กิโลส่งฟรีห้องเย็นไปเลยจ้า หม่ำเนื้อแหนมหมูแหนมตุ้มยังมีนะจ๊ะ สั่งได้จ้า
ยังค้าง
pre-order จ้า
หมูแดดเดียวลูกค้าอยู่เพราะว่าแดดไม่มีนะฝนตก
พอแดดไม่มี เขาว่าพายุจะออกแล้วนี่คืนนี้เห็นเขาว่านะ พรุ่งนี้ก็มีแดดแล้วล่ะ
แต่ดีลูกค้าบอกว่าไม่ต้องรีบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หมูแดดเดียวก็ไส้กรอกอีกสามกิโลเป็นสี่กิโล
ลูกค้าบอกถ้ารีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะกินหมูส้มแทนลูกค้าบอก <laughs> ฉันไม่อยากกินหมูส้มลูกค้าบอก <laughs> ฉันอยากกินหมูแดดเดียวลูกค้าบอก
รอบต่อไปของคุณมายุรี
จ้ะ
ทั้งย่างทั้งสามกิโลนะไส้กรอกย่างหมดเลยแล้วก็หมูแดดเดียวก็ย่าง เออก็ทอดเอาพี่น้องเมื่อกี้กะมาแสบๆนัวๆให้หมูเจ้าได้เบิ่งซ้ำนี่ละพี่น้องแสบค่ะแสบแน่กินเรากินอะไรที่ง่ายๆแล้วพี่น้องบ่ต้องไป เลียนแบบสองอื่นที่เขากินกันดีๆเนาะพี่น้องเนาะเขากินแบบฉบับของเราเราอยากกินอะไรเราก็ทำ อืม เดี๋ยวก็มากินให้หมูเจ้าเบิ่ง คนที่มาคอมเมนต์บ่ดีเฮากะเอาบองผ่านไปบางคนข่อยก็บอกบอกบอกเลยพี่น้องบอกข่อยบอกไปเลย
ไม่ต้องไปทีหลังไม่ต้องไปบล็อกนะ
ทำไม
เขาว่างปล่อยเขาเถอะ
บางทีเราก็ มีหัวใจไงเอามือนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีจ้าให้เขาอิจฉาเล่น
ไอ้เขาอีสานเลยเถอะ
อืม